ประเด็นที่สองที่ผมบอกแล้วว่าจะเรียนกับท่านก็คือว่าการแถลงข่าวของคุณจักรภพเมื่อวานนี้ครับ เป็นการแถลงข่าวที่ต้องการที่จะเบี่ยงเบนประเด็นสำคัญว่า คุณจักรภพได้คิดได้พูดได้ทำอะไรไว้ แต่พยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างคุณจักรภพกับผม ซึ่งไม่ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ใหญ่หลวงกว่าสำคัญกว่าความขัดแย้งระหว่างนักการเมืองระหว่างพรรคระหว่างบุคคลแน่นอน และผมก็จะ ไม่ปล่อยให้สังคมได้ไขว้เขวไปตามที่คุณจักรภพต้องการชักนำด้วยการที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับคุณจักรภพ แต่ว่าผมขอตั้งข้อสังเกต สัก 3-4 ข้อครับ ว่าความเบี่ยงเบนของคุณจักรภพในเรื่องนี้และก็ความพยายามที่ใช้มันเป็นความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพรรคระหว่างคนเนี่ย มันเป็นอย่างไร ข้อแรกครับ คุณจักรภพใช้เวลา นานนับสัปดาห์นะครับ เพื่อไปเตรียมการแถลงข่าว ผมว่าพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนเนี่ยครับใช้สามัญสำนึกนะครับ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์แปลเอกสารของคุณจักรภพผิด แปลด้วยอคติ แปลแล้วบิดเบือนเนี่ยครับ ผมว่าป่านนี้คุณจักรภพต้องออกมาชี้แล้วครับว่าตรงไหนที่พรรคประชาธิปัตย์แปลผิดแปลบิดเบือน แต่คำแถลงของคุณจักรภพเมื่อวานเนี่ยครับ พูดว่าประชาธิปัตย์แปลบิดเบือน แต่ไม่สามารถยกตัวอย่างได้แม้แต่ตัวอย่างเดียว ว่าตรงไหนที่แปลบิดเบือนที่สำคัญเมื่อถูกสอบถามเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวคำถามนี้เลยครับตรงไหนที่พรรคประชาธิปัตย์แปลผิดคุณจักรภพซึ่งเตรียมตัวมาเป็นเวลา1 สัปดาห์ตอบไม่ได้ ปัญหาของคุณจักรภพก็คือพรรคประชาธิปัตย์แปลตามความเป็นจริง จึงไม่สามารถหยิบยกขึ้นมาได้แม้แต่ประเด็นเดียวว่าตรงไหนที่แปลบิดเบือน ประการที่สองครับ น่าสังเกตไหมครับว่าในส่วนที่คุณจักรภพกล่าวหาว่ามีการแปลบิดเบือนเนี่ย เป็นการแปลที่คุณจักรภพบอกว่าบิดเบือนโดยผู้ที่ไปแจ้งความท่าน ในประโยคเดียวกันเนี่ยคุณจักรภพก็ยืนยันว่าแต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแปลตรงกับที่คุณจักรภพแปล ที่มหัศจรรย์ก็คือเมื่อเสร็จแล้วคุณจักรภพจึงประกาศฟ้องพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่ประกาศฟ้องผู้ที่คุณจักรภพกล่าวหาว่าแปลบิดเบือน นี่เป็นการบ่งบอกถึงเจตนาของคุณจักรภพนะครับว่าต้องการทำเรื่องนี้ให้เป็นการเมืองระหว่างพรรคระหว่างคนแล้วเบี่ยงเบนประเด็น ประการที่3ครับ มีคำอธิบาย ที่เกี่ยวข้องกับการแปลผิดผิดถูกถูกสับสนเยอะเลยครับ ซึ่งคุณศรีโชคมีรายละเอียดนะครับที่จะแจกให้ แล้วก็จะขยายความกันในช่วงท้าย ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าจับเท็จกันได้ชี้ให้เห็นได้ว่าพูดไม่จริงอย่างไร ส่วน ประเด็นเล็กๆทางภาษาผมยกแค่ประเด็นเดียวครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ง่ายต่อความเข้าใจเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าคุณจักรภพเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลยครับในเรื่องมาตรฐานทางภาษาทางวิชาการหรือทางคุณธรรมของท่าน เป็นไปอย่างที่ผมคิดทุกประการ คุณจักรภพบอกว่าที่มีคนถามว่า คุณจักรภพบอกว่าคุณทักษิณเนี่ย มี some loyalty แล้วไปแปลกันว่าจงรักภักดีบางเสี้ยวบางส่วนเนี่ยเป็นการแปลที่ผิดที่จริงแล้วท่านบอกว่า some เนี่ยใช้เป็นสำนวนบอกว่า สุดยอดใช่เลย ที่จริงสำนวนนั้นมีใช้บ้างครับ แต่ไม่ใช่กรณีนี้ เพราะกรณีนี้คุณจักรภพตอบคำถามของผู้สื่อข่าว ที่ถามว่าคุณจักรภพพูดว่าคุณทักษิณจงรักภักดี 100% ใช่หรือไม่ ซึ่งในภาษาอังกฤษตรงนี้คุณจักรภพไม่ได้แจกด้วยนะครับ แต่คุณจักรภพตอบคำถามว่าไม่ใช่ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น he has some loyalty ซึ่งใครที่รู้ภาษาแม้แต่เล็กน้อยก็ทราบครับว่าถ้าเทียบกับ 100% คำว่า some ย่อมหมายความว่าบางส่วน จะดูไหมครับ ตรงนี้ครับมีให้เห็นกันชัดๆเลยครับ ได้เลยครับ
I heard you say earlier that Thaksin does have 100% loyalty to the monarchy.
I didn't say that.
I'm sorry, that was
He had some loyalty.
some loyalty. Ah, sorry. Some
I didn't say that.
oh,
I wouldn't say that.
เห็นไหมครับปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่ได้มีความจงรักภักดี 100%
How about
นะครับ
Potaman?
คำถามเรื่องคุณพจมานไม่ต้องครับ
His wife, Potaman.
พจมานนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับผมก็อยากจะถามคุณจักรภพนะครับว่า เอาเฉพาะประโยคนี้ที่คุณจักรภพพยายามเบี่ยงเบนเมื่อวานเนี่ยไปเปิดให้คนที่รู้ภาษาอังกฤษสัก10 คนไหมครับ แต่ถ้าเขาเข้าใจอย่างที่คุณจักรภพพูดเนี่ย ผมก็จะยอมนะแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจคุณจักรภพจะรับผิดชอบอย่างไรครับไม่เข้าใจอย่างที่คุณจักรภพพยายามจะเบี่ยงเบนชี้นำให้เขาเข้าใจไปในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ผมไม่มีความจำเป็นนะครับต้องไปดีเบตอะไรกับคุณจักรภพ เฉพาะที่คุณจักรภพยกตัวอย่างมาเมื่อวาน 2-3 เรื่องนี้ก็ผิดหมดอยู่แล้ว นะครับและคุณสิริโชคก็พร้อมไปแล้วนะครับที่จะไปดีเบตทุกเวทีถ้าคุณจักรภพต้องการ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า คุณจักรภพ นอกเหนือจากจะเบี่ยงเบนเรื่องนี้แล้วและมากล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ถึงขั้นว่าดึงสถาบัน ลงมาเพื่อการเมืองครับ ผมขอยืนยันเลยครับว่าพวกเรา ไม่มีความประสงค์ที่จะทำเช่นนั้นแม้แต่นิดเดียว แต่ผมก็สง